กราบนมัสการครับพระครูอยากรบกวนสอบถามเกี่ยวกับชีวิตและการปฏิบัติอยากทราบว่าการขอพรพระกับการอธิษฐานต่อองค์พระต่างกันยังไงครับ ขอพร ก็คือเรา มันก็แล้วแต่ความ ความประสงค์ของเราอะว่าประสงค์เนี่ยคือขอพรจะเดินทางไปนู่นไปนี่วันเกิดหลวงพ่อขอพรหน่อยอวยพรให้หนูหน่อยเงี้ยนี่คือขอพร ก็พูดสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคล ให้เรารับสิ่งที่เป็นมงคลคำพูดดีๆนะให้พรพ่อแม่ให้พรเนี่ยเห็นไหมเออขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขนี่คือพรพรดีทั้งนั้นเป็น เป็นกุศลทำทำให้จิตเราเป็นกุศลสดชื่น แต่อธิษฐานนี่คือเรื่องส่วนตัวเฉพาะตัวความปรารถนาของเรา นะ ความปรารถนาของเราด้วยด้วยบุญที่ข้าพเจ้ามี นะข้าพเจ้าขออธิษฐานเนี่ยก็ว่าไป ในศาสนาพุทธก็มีเยอะอธิษฐานบารมีอธิษฐานเสียงบารมีอะไรเยอะ นะ แต่พอถ้าเผื่อมันไม่ได้เนี่ยจิตมันจะตก มันจะตกเท่านั้นเองดังนั้นเขาก็ไม่ค่อยใช้แต่พอคุณทำเนี่ยพอบุญคุณเต็มแล้วคุณแทบไม่ต้องอธิษฐานเลย คุณก็ได้ตามอานิสงส์ของมันเนี่ย นะ ดังนั้นการอธิษฐานบอกขอให้พระเจ้าหมดหนี้ขออะไรพวกนี้มัน บุญเราไม่พออ่ะ มันก็เลยไม่สมหวัง เพราะ มันต้องรวมทั้งชาติปัจจุบันเราต้องทำทานไปด้วยและชาติก่อนก็ทำทานมากพอถึงมันจะส่งผลให้ช่วย ดังนั้นการทำการทำเนี่ย กับไม้กับมือด้วยจิตบริสุทธิ์เนี่ย มันจะเป็นกองสะสม